พระอาจารย์มหาวัฒนา เรารอ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ เรารออยู่ตอนนี้ เรารออย่างตั้งใจ ตั้งจิต สวัสดีจ้า เขารออาจารย์เชิญ เอ้าเหรอ เขาต้องมาขึ้นห้องอาจารย์หรือเปล่ามันเชิญยังไง PK เหรอ เชิญยังไงอะ PK เหรอ ทำไม่เป็นอ่ะ แล้ว PK มันสี่คนได้ด้วยเหรอ PK อ่ะ PK ได้ทีละกี่คนอ่ะ เอานี่ไงมาแล้วอะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าคุณแพรรี่
สวัสดีค่ะอาจารย์แบบนี้ได้ค่ะ แบบนี้ได้ไม่ต้อง PK ก็ได้ค่ะ
เอาแบบนี้ได้ใช่ไหม อ๋อ
แบบนี้ค่ะ ก็มาอยู่ห้องอาจารย์กันบ้างนะคะ วันนี้ เดี๋ยวหนู
อ๋อเดี๋ยวร
หา ฟิลเตอร์ที่มัน
อพระอาจารย์มหาวัฒนา
วันนี้มีใครบ้างนะคะ อาจารย์ขา
จะมีคุณแพรรี่มีพระอาจารย์มหาวัฒนาแล้วก็มีอาจารย์ยิ่งศักดิ์
อืมโอเค
แต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจจะมาช้าหน่อยอาจจะตอนทุ่มครึ่งเพราะว่าแกประชุมอยู่ แกบอกว่าตอนแรกแกแบบไม่ว่างนะจะไม่มาแต่ว่าพอเราบอกคุณแพรรี่มาปุ๊บรีบเลย
สวัสดีกัลยาณมิตรในห้องอาจารย์ทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์สวัสดีนะคะ อาจารย์สวัส
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ดีค่ะ
เอาวันนี้ไม่ใส่วิกเหรอ
วันนี้ขอลุกแบบนี้แล้วกันนะคะ อาจารย์ ให้คนเห็นหนูในฟังก์ชันนี้บ้าง
ไม่ชินเลย
ทำวิกไม่ทันค่ะทำวิกไม่ทันเพราะว่าเป็นงานกระชั้นเกินค่ะอาจารย์
ไม่ชิน ไม่ชินเลย
โอ้โหแรงมาก ไม่ต้องมาใส่วิกให้ฉันแบบที่ใส่ให้อาจารย์วันนั้นนะไม่ต้องมาหาวิกหาอะไรเดวิดอะไรมาใส่ให้ฉันกันนะ ขอร้องเลยฉันขอแบบให้เกียรติอาจารย์กันบ้างนะคะ ใจดีแค่เข้ามาสั่งปลาก็พอจบ
ใครอย่าลืม
ช่วงนี้อาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
ดีจ้ะ ดีปกติ
ทุกอย่างโอเคไหมคะ
โอเคดีสบายดีทุกอย่างเลย
โอเคค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรเลย
หนูเห็นอาจารย์ก็ คุยกับคุณป้าท่านหนึ่งหนูก็ปวดหัวแทนนะคะอาจารย์ บางคนก็เราไม่จำเป็นต้องคุยกับคนทุกคนนะคะอาจารย์เชื่อหนูเถอะ ตุนฮีภูโตนะคะ คุณฮีพลูโตไปเถอะค่ะ
วันนั้น วันนั้นเหมือนเราคุยขำๆฮาๆเนาะคือเวลา
อ๋อเอาฮาใช่ไหมคะ
ใช่จากตอนก็อันนั้นอยู่ช่องน้องอาจารย์ช่องน้องสาวแล้วมันกำลังขายน้ำพริกอยู่แล้วมันคนดูไม่เยอะเพราะว่ามันเหมือนแบบเพิ่งทำช่องของตัวเองขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ช่องของมันมันก็ขายของของมันมันก็ต้องมาช่องตั้งช่องใหม่เพื่อขายแบบเอาคอมมิชชั่นอ่ะปรากฏว่ามีคนดูอยู่ไม่ถึง100อาจารย์ก็เลยเข้าไปช่วยพอเราจะเข้าไปช่วยยุบก็คนมาประมาณ600คน
อืม ค่ะ
ก็นั่งไลฟ์กันอยู่ตั้งนานจนคุณป้าเอาขึ้นมาน่ะคนพุ่งไป5,000กว่าคนน่ะ
อ๋อไปช่วยขายของ
ช่วยขายของใช่
อ่า
เขาบอกเดี๋ยวเขาจะเอาน้ำพริกอาจารย์ไปเสนอโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะ
โอ้ดีจังเลยค่ะอาจารย์
<laughs> ไปได้ทุกที่เขาบอกเป็นพี่น้องกันหมด
แล้ววันนี้เราได้ไอ้ guideline บ้างหรือยังคะว่าเราจะคุยกันเรื่องอะไรอย่างไรบ้างคะ
นี่แหละเราก็คุยกันเรื่องสังคมตามปกติโดยอาศัยธรรมะ
อ๋อคุยปกติ
ใช่แต่ทีนี้ปกติเนี่ยคนที่จั่วหัวคำถามเนี่ยจะเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ แต่ประเด็นวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็มาช้าก็เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวเราคุยกันไปก่อนแล้วก็ตอนนี้รอพระอาจารย์มหาวัฒนาไม่รู้มีใครไปแจ้งกันท่านหรือยังเนอะว่าท่านต้องเข้ามาเข้าช่องเรา แอดมินหมีแจ้งพระอาจารย์มหาวัฒนาหน่อยเนาะ เอาพระอาจารย์มหาวัฒนา คุณแบลลี่เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ขายปลาดีไหม
ต้อง ต้องให้พี่หมีประสานค่ะช่วงนี้หนูก็ เน้นทำมาหากินค่ะอาจารย์ช่วงนี้ก็แบบพูดคุยบ้างบางประเด็นเวลาที่มีคนถามเกิดว่าก็ ยังไลฟ์สดใน TikTok อยู่พูดคุยกับ FC อะไรใด
คุณแบลลี่คู่หนึ่งนะฝากคุยกับทุกคนไปก่อนนะ
ๆได้ค่ะได้ค่ะ เอออ่ะทุกคนขาตามเข้ามาที่ช่องดิฉันนะคะ 7,000 คน
วันนี้แมลงมันเยอะมากเลย
7,000 คนตามไปช่องดิฉันเลยแล้วก็ช่วยไปกดตะกร้าสั่งปลาให้หน่อย
พอดีวันนี้อาจารย์มี ไลฟ์สดคุยกับคุณแพรรี่ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ ใช่มันทุ่มหนึ่งอะ
ในช่วงที่รออยู่นะคะบุญต้องได้ไส้ต้องเต็มนะคะ ไปกดปลาไปสั่งปลาทุกคนอย่าไปให้มันเสียเวลาอย่ามา พูดธรรมะเฉยๆมันไม่ได้ค่ะดิฉันต้องขายของ
ผ้ามันสั้นแค่นี้เหรอ
ไปสั่งปลา
สั้นกว้างก็คือขนาดนี้เลยจะขนาดจริงเหรอ
จะกว้างกว่านี้นิดนึงพอดีมัน
ให้ส่ง ช่องดิฉัน ให้ช่องดิฉัน
แคบไปหน่อย
มีปลาให้กินค่ะ
คือผมก็เลยให้คนวาดนะครับปรับ
ปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่นะคะไปเลย
ให้มัน
ไปเลยเร็ว
เย็บก็แบบนี้เหรอ
อาจารย์
เข้าไปหน้าโปรไฟล์มีตะกร้า
อันนี้ผมใส่เอ็นก็เป็นได้เป็นเอ็นใสๆครับเหมือนเอ็นของปลา
มาตาม มาตาม ตามมาตามมา
เพื่อจะให้ไม่เห็นขอบทีเนี้ย
ตามมาตามมาตามมา
อาจารย์อยากได้แบบ พอดีผมทำตามไอ้ตัว
ช่วยอุดหนุนปลาด้วยเร็ว
ปกติผ้าพันคอแบบนี้เขาเย็บ
ในช่วงที่เราอยู่อ่ะจะให้มันเสียเวลาทำไมอ่ะทุกคน
เย็บลิงแต่ว่าจะสอดลิง
ใช่ปะล่ะ
แต่ก็แบบนี้นะครับ
มันได้อะไรบ้าง นะคะ <laughs> สวัสดีทุกคนค่ะ
ดูย่น
ช่วยอุดหนุนปลา
เดี๋ยว
เดี๋ยวอาจารย์ไปดูผ้าพันคอของเจ้าโคตรก่อน
ช่วยอุดหนุนปลาหน่อยคนละหนึ่งออเดอร์ค่ะ
เพราะว่าผ้าพันคอก็ทำมาดีอยู่แต่เขาขายผืนละ7,000 กว่าบาท
ได้ครับเดี๋ยวเอาตัวอย่างมาก็ได้ครับ
หรือว่า ได้ค่ะอาจารย์เอา demo มาให้
จะได้วิธีเย็บ แล้วก็ แต่จะกว้างกว่านี้นะครับพอดีผมให้เขาคุยกับเขาแล้วไม่ได้ปรับให้
แล้วก็เหลือหมวกตอนนี้เขาไปปรับแบบ
ใช่ครับพอดี มันมาแบบ มันก็ไม่ใช่มันไม่ตามแบบก็เลย เราจะไปไหน ครับตรงมันจะเป็น
อ๋อ
ขนาดก็จะได้ อะไรแล้วก็ตัวอย่าง
อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์
คุยกับน้องก่อน
หน้าโปรไฟล์ทุกคนแต่ทุกคนต้องเข้ามาสั่งในช่องดิฉัน <laughs> ทุกคนต้องเข้ามาสั่งในช่อง มันมีตะกร้าอยู่มาช่วยกดตะกร้าหน่อย มาทุกคน แพรรี่คุยเรื่องสมปองให้ฟังหน่อย เคยสั่ง2 ครั้งอร่อยไปซื้อปลากันเนี่ยช่วงที่รอเวลาแค่ข้ามมาช่องดิฉันแล้วก็ กด ตะกร้าที่หน้าโปรไฟล์ให้หนูหน่อยคนละ1ออเดอร์ ตามมาตามมาตามมา ตั้ง8,000 คนเนี่ยโอ้ยดูอะไรกัน นะ รีบเลยเดี๋ยวกระโถนบินแพรรี่จะให้100,000หากมีสมปองจริงค่ะถ้าพี่ปองมีหลานดิฉันจะให้ทุน สำหรับที่พี่ปองจะเลี้ยงหลานนะคะทุนก้อนแรกรับขวัญหลาน100,000 บาทให้จริงค่ะพูดจริงนะคะไม่ใช่พูดเล่นให้หลานค่ะไม่ได้ให้พี่ปองให้หลาน <laughs> รับขวัญหลานนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็ จะรับขวัญหลานนะคะ สวยช่างวันนี้ขออนุญาตเป็นโทนแบบนี้นะคะเพราะว่าอยู่บ้านค่ะอยู่บ้านก็ถ้าไม่ได้ออกงานอะไรก็จะฟีลลิ่งแบบนี้นิดหนึ่ง นะวิกมันทำยากค่ะ <laughs> วิกมันทำยากหน้ามันแต่งยากขออนุญาตแบบบอยๆอย่างนี้นะคะ นะ อย่าลืมมากดติดตามช่องดิฉันด้วยนะคะใครที่เป็น FC หนูชอบพี่คนนี้จังเลยเขาส่งวิกให้เยอะจังพี่อะไรเนี่ย
นมัสการครับอาจารย์
เจริญพร <coughs> เจริญพร ยมเบียร์แล้วก็แพรรี่นะได้ ขึ้นภาพหรือยัง
อาจารย์ยังไม่ขึ้นภาพค่ะกดวิดีโอด้วยค่ะ
กดวิดีโอตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ๋อ
อยู่ตรงมุมจอค่ะ
โอเค น่าจะมาละนะ
โอเคค่ะภาพค่ะ
นมัสการครับนมัสการครับ
เจริญพรทั้งสองท่านนะ
นมัสการค่ะ
ให้รอนิดนึง ไม่ยังอันนี้เป็นครั้งแรกนะเข้าร่วมแบบเนี้ย ก็เลยกดไม่เป็น
เดี๋ยวจะมีอาจารย์ยิ่งศักดิ์ตามมาตอนทุ่มครึ่งครับ
อ๋อดีดีเลยนะ
เสียงใครสะท้อนนะคะ เสียงดิฉันเหรอ
น่าจะเป็นของพระอาจารย์
น่าจะ ลดเสียงใช่ไหมลดเสียง
อ๋อพระอาจารย์ใช้เป็นลำโพงใช่ไหมครับ
หายสะท้อนยัง หายสะท้อนยัง
หายไปแล้วค่ะโอเคค่ะโอเคโอเค
หายแล้วครับ
หรือเราต้องเสียบหูฟังนะ
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะโอเคแล้วค่ะ
ใช่ครับน่าจะต้องเสียบหูฟังอันนี้พระอาจารย์ไม่น่าจะได้ยินใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ถ้าไม่เนี่ยประมาณเนี้ยสะท้อนไหม
สะท้อนไหมเนาะฮัลโหลสะท้อนครับ
สะท้อนเหรอ
เอ๊ะทำไมของหนูไม่ได้ยินแล้วนะ สะท้อนอยู่เหรอคะทุกคน
หรือต้องใช้บลูทูธ
แล้วพระอาจารย์ได้ยินไหมครับ
ประมาณนี้ได้ยินอยู่
โอเคถ้าประมาณนี้ได้ยินก็ได้ครับ
สะท้อน ยังไง
ไม่สะท้อนแล้วเนาะ
ไม่สะท้อนนะ เมื่อกี้เปิดเสียงดังเต็มที่ก็เลยดูเหมือนจะสะท้อน
ครับ พอดีวันนี้นิมนต์พระอาจารย์มาครับแล้วก็คุณแพรรี่เรียนเชิญมาเพื่อ คุย ลักษณะของไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิต อย่างนี้ครับใช้ชีวิตให้มันง่ายๆสไตล์แบบ
อืม
คนโลกโลกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอาศัยธรรมะพระเจ้าเนี่ย เป็นตัวในการที่จะดำเนินชีวิตขับเคลื่อนชีวิตให้ มันสบายขึ้น
อืม
สะท้อนเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่สะท้อนเยอะนะเนี่ย
ใช่ครับ
ทำยังไงเอ่ย
พระอาจารย์มีหูฟังไหมครับ
มีแบบที่เป็นบลูทูธนะ เดี๋ยวแป๊บนึง
บลูทูธก็ได้ครับ
บลูทูธ
สะดุดเหรอ ค้าง
ตอนนี้ เป็นไงบ้าง ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ได้ยินชัดครับ
หายสะท้อนยัง
ชัดเลยครับ หายสะท้อนแล้วครับแล้วก็ชัดเลย ทุกคนยังปกติอยู่แล้วเนาะไม่ค้างเนาะโอเค
ไม่ได้ยินเลยทีนี้
พระอาจารย์ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ
อืม
ว่าจะเสียงเข้าแล้วนะของพระอาจารย์แต่ว่าหูฟังไม่ได้ยินเสียงเหรอ พระอาจารย์ไลฟ์ผ่านอะไรครับ โทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ครับ
ตอนนี้ใช้ Wi-Fi มือถือใช้มือถือ
หมายถึงใช้ อ๋อผ่านมือถือถ้าเป็นมือถือนี่พระอาจารย์สามารถ อันนี้พระอาจารย์เปิดลำโพงอีกเครื่องหนึ่งเหรอครับ
ไม่ก็เครื่องนี้แหละเนี่ยเครื่องนี้
แล้วก็เสียงออกผ่านโทรศัพท์เหรอครับ
ใช่
เอ๊ะทำไมเสียงสะท้อน
อืมยังไง
ไม่น่าสะท้อน
เดี๋ยวนะ คือช่องเสียบถ้าใช้หูฟังแบบเสียบสาย มันก็จะใช้ไมค์ไม่ได้
โอ้ คุณแพรรี่ได้ยินเสียงสะท้อนไหม
เดี๋ยวนะ มันน่าจะมีวิธี
หนูได้ยินเสียงสะท้อนอยู่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวหาหูฟังก่อน
หรือเป็นที่อาจารย์
ของอาจารย์เบียร์สะท้อนมีคนบอกค่ะ
เหรอแต่ตอนนี้ได้ยินเสียงสะท้อนไหม
ไม่มีค่ะ
อ่า หรือความเป็นจริงอาจจะเป็นที่เรา อ่ะหายแล้วเนาะ เดี๋ยวลองพระอาจารย์ลองอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ <laughs> เกรงใจพระอาจารย์ไปหาหูฟัง โอ้มันก็ยังสะท้อน
ปกติหูฟังมันสะท้อนจากไมค์หรือจากอะไร
เอ๊ะหรือเป็นโทรศัพท์เหรอ
อืมใช่ใช่
อาจารย์เปิดหลายช่องหรือเปล่าคะ
อาจารย์เปิดช่องเดียว
อะไรนะ ใช่ช่องเดียว
มีใครเปิดสองเครื่องหรือเปล่า
ไม่ มีช่องเดียว
เออทำไมเสียงสะท้อนวะ
แต่อาจจะ
เสียงสะท้อนจากอาจารย์ด้วยตอนเนี้ย
มีคนบอกว่าห้ามเปิดผ่านลำโพงค่ะ
เหรอ
หมายถึงมันต้องใช้จากเสียงจากโทรศัพท์ไปเลยค่ะ
ก็
ของพระอาจารย์ลำโพงจากโทรศัพท์หรือเปล่าคะ
ใช่ลำโพงจากโทรศัพท์
อ๋อพอเวลาเป็นไมค์ปุ๊บ มันก็เลยจะสะท้อนเข้าทั้งโทรศัพท์ทั้งไอ้นี่ใช่ไหมทั้งหูฟัง
ใช่ใช่เหมือนกับ มาต้องใช้บลูทูธ ถ้าอย่างเงี้ยใช้บลูทูธน่าจะได้ แต่บลูทูธก็
เออมีคนบอกว่า สะท้อนจากเรา สะท้อนเพราะอะไรปกติใช้ไม่สะท้อนทำไมวันนี้สะท้อนวะ
เดี๋ยวลองไมค์ตัวอื่นดูซะนะ อันนี้ไมค์จาก เครื่องโทรศัพท์เลย
อันนี้โทรศัพท์เลยอ่ะหายแล้ว
ใช่ สะท้อนไหม
ไม่สะท้อนแล้วค่ะ
ไม่สะท้อนแล้วครับ
งั้นก็ไม่ต้องใช้ไมค์ไวเลส
ครับ
ใช่ใช่เอาจากมันจะเป็นเพราะไมค์ไวเลสนั่นแหละค่ะ
เอ๊ะ
ใช่อ๋ออันนี้ก็
อันนี้ได้ยินเสียงชัดเลยครับ
โอ้แจ๋วเลยอย่างเงี้ย
โอเคทุกอย่างโอเคค่ะ
ครับ อ๋อสะดุดเหรอ
สะดุด
ไม่สะดุดแล้วค่ะทุกอย่างโอเคแล้วค่ะอาจารย์อ่านคอมเมนต์อย่าอ่านคอมเมนต์ว่าสะดุดค่ะ
ไม่สะดุดอันนี้ใช้ Wi-Fi Wi-Fi
สะดุดจริงๆด้วยคุณแพรรี่นี่หมุนติ้ว
น่าจะ
อ่ะ
เลย
เนี่ยทำไมทุกคนบอกปกติอาจารย์ลองดูคอมเมนต์ค่ะชัดเจนค่ะโอเคค่ะปกติชัดค่ะ
ไม่สะดุด ไม่สะดุด
ปกติเหรอเอ๊ะแปลกจังทำไมมันเนี่ยกำลังมอนิเตอร์อยู่มันสะดุด โอเคถ้าชัดเจนก็ไม่เป็นไร
ปกติเนี่ยมีคนบอกว่าปกติ
โอเค อ่ะเนื่องจากว่าที่เชิญมาเนาะก็เจตนาก็เพื่อ ทำให้ชีวิตคนใช้ชีวิตธรรมะง่ายขึ้นก็เป็นที่มาของคำว่าคนตื่นคุย อย่างนี้นะครับแล้วก็
อืม
เลยอยากจะเราพยายามจะหาคนที่ มีกระแสสังคมนะครับมาออกมาบอกเล่าคนที่ใช้ชีวิตแบบประสบความสำเร็จ คนที่มีธรรมะในใจแล้วก็รู้หลักเกณฑ์หลักการในการใช้ชีวิตให้มีความสุขในปัจจุบันนะครับก็เลยเริ่มต้น ที่มาที่ไปตอนนี้ก็จะเป็น EP ที่ 4 เป็น EP ที่ 4 เพื่อที่จะ สะท้อนเสียงสังคมออกไปวันแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นพวกวีวิมุต ลูกศิษย์ตถาคต นะครับแล้วก็
อืม
มี ใครอีกคนหนึ่งคุณเจมส์นะครับที่เป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่อะไรประมาณนี้มานั่งคุยกันแล้วก็วันที่2เนี่ย ก็จะเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ คุณปีเตอร์คุณตาสุรังคนังแล้วก็ผม นะครับแล้วก็วันที่3เมื่อวานนี้เนี่ยก็จะเป็นคุณกิ๊กมยุรินทร์ จะมีคุณตาสุรังคนาง คุณอี้แทนคุณ นะครับและที่เป็นแขกรับเชิญเข้ามาแล้ววันนี้ก็จะเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์คุณแพรรี่พระอาจารย์มหาวัฒนา แต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะมาช้าหน่อยครับประมาณทุ่มครึ่งกว่าๆเพราะว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์แกติดประชุมอยู่ ครับก็เลยตอนนี้ก็เราระหว่างนี้เราคุยกันไปก่อนก็ได้ครับแลกเปลี่ยนความเห็นแลกเปลี่ยนความรู้กันไปก่อน
อืม ได้ได้
ครับประเด็นอย่างที่เราคุยกันมาเมื่อวานเนี่ยครับเรามีการคุยกันอย่างเมื่อวานเนี่ยครับผมมีโอกาสในการได้คุยเรื่อง บ่อนเสรี นะครับแล้วเขาก็เหมือนแบบมีสัมภาษณ์ช่อง9ไปเมื่อวานนี้ แล้วก็เขาเหมือนเขาขอความเห็นจากเราในกลุ่มคนที่เป็นชาวพุทธที่มีการคุยกันมีการสอนเกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาอะไรประมาณนี้เขาอยาก คนในสังคมตอนนี้ครับอยากทราบว่าถ้าในมุมมองของพุทธศาสนา บ่อนคาสิโนเนี่ยครับที่มันเป็นบ่อนแบบถูกกฎหมายเนี่ย มันควรแก่การมีไหมเหมาะสมแล้วหรือยังที่จะมีเกิดขึ้นในประเทศไทยเราถ้าพูดกันตามแนวตามแถวตามหลักคำสอนแล้วก็ปรับใช้ให้เข้ากับยุคสมัยอย่างครับก็นิมนต์พระอาจารย์ก่อนเลยก็ได้ครับ
ในเรื่องบ่อนคาสิโนเนี่ยก็ เราก็พูดกันเยอะนะพูดกันมามากกว่า30ปีแล้ว ว่าประเทศเราเนี่ยควรจะมีไหม ลักษณะไลฟ์สไตล์ของชาวพุทธไทยเนี่ย รู้สึกว่าจะชอบในเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะหลายหลายหลายๆคนก็เลยเห็นว่า มันถ้าจะดีนะถ้าหากว่ามีบ่อนเสรีบ่อนถูกกฎหมายแล้วก็มีกฎหมายรับรอง ก็ในทางพุทธศาสนาเรานะก็เคลื่อนไหวเรื่องนี้อยู่พอสมควรนะนานนานมาแล้วล่ะน่าจะ20-30 ปีก็ต่อเนื่องแล้วนะ ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยมันมีอยู่สองเรื่องก็หนึ่งก็คือ เรื่องของ ที่เรามองว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นสังคมพุทธ เพราะฉะนั้นสังคมพุทธเนี่ยมันควรที่จะปลอดจากอบายมุข นะเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ เชื่อในเรื่องว่า เราเป็นดินแดนพุทธ ประเทศชาวพุทธเนี่ยมันไม่ควรจะมีอบายมุข แบบนี้นะก็เลย มีกระแสต่อต้านจากชาวพุทธ นะแต่ว่าพระสงฆ์เองก็ คงจะไม่ได้มีบทบาททางด้านของการต่อต้านอะไรพวกนี้หรอก เพียงแต่ว่าชาวพุทธฆราวาสนะส่วนหนึ่งเขาก็มองว่ามันควรที่จะ ไม่เป็นดินแดนที่มีอบายมุข ถ้าเราจะมองในเรื่องของอบายมุขมันมีหลายอย่างนะ คุณแพรรี่คุณอาจารย์เบียร์นะ มันมีหลายอย่างมันที่มันเป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้สุราสิ่งเสพติดทั้งหลายเนี่ยอันเนี้ยที่เป็นปัญหาหนักที่คนไทยเองก็ติดอบายมุขทำไมถ้าเราจะมี บ่อนเสรีเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าไปเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าถ้าไม่มีก็ทำไมจึงมีพวกสุราสิ่งเสพติดนี่เยอะแยะมากมายในสังคม เพราะฉะนั้นมุมมองก็จะมีทั้งสองด้านคือเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ในส่วนฆราว